นะ
ในภาวะอย่างนี้ครับสิ่งที่ท่านอยากจะขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับก็ขอความร่วมมือนะครับก็อย่างอย่างที่ที่กล่าวนะฮะว่าการกินร้อนนะครับช้อนกลางนะครับนะฮะแล้วก็การ ใส่หน้ากากอนามัยเป็นเรื่องที่สำคัญตอนนี้นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเพิ่มเติมก็คือเรื่องการ social distance นะท่าน ไม่มีธุระปะปางอะไรนะครับนะท่านควรจะอยู่ในบ้าน นะไม่ควรที่จะออกมานะฮะนะออกมาเนี่ยมีความเสี่ยงที่ท่านจะติดเชื้อหรือท่าน มีเชื้อแล้วท่านก็อาจจะไม่รู้นะอาจจะติดเชื้อไปให้ให้ผู้อื่นที่ไม่รู้โดยเฉพาะผู้ป่วยสูงอายุ คนสูงอายุนะครับแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานนะครับโรคติดต่อโรคโรคความดันต่างๆนะครับรวมทั้งเด็กเล็กนะฮะมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ ได้ได้ง่ายนะครับนะเพราะฉะนั้น ทางทางที่ดีนะฮะ ทำตามนโยบายของ ของของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขนะฮะให้อยู่แต่บ้าน และสิ่งที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอให้ท่านเนี่ยนะครับเมื่อไม่สบายให้มาโรงพยาบาลนะครับแล้วให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะฮะกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและบุคลากรทางแพทย์นะฮะ เนื่องจากว่าถ้าท่านไม่ให้ความจริงเนี่ยนะครับนะมีโอกาสที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ท่านและท่านจะเป็นระยะรุนแรงขึ้น นะครับถ้าท่านให้ความจริงเนี่ยนะครับแล้ว เราตรวจพบเรารีบรักษาให้ท่านนะท่านจะหายเร็วขึ้นนะครับถ้าท่านไม่ให้ความจริงเนี่ยนะนอกจากที่นะฮะท่านจะเป็นรุนแรงแล้วท่านก็จะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นรวมทั้งท่านจะให้แพร่ท่านอาจจะแพร่เชื้อไปยังบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาไม่รับทราบนะครับนะทำให้ บุคลากรทางการแพทย์ถ้าติดเชื้อคนหนึ่งปุ๊บเนี่ยจะหยุดงานอีกเป็นอีกยี่สิบคนเลยนะอย่างน้อยนะฮะนะเพราะนั้นเนี่ยขอให้นะฮะท่านให้ข้อมูลที่ที่จริงนะฮะนะครับนะฮะ กับทางบุคลากรทางการแพทย์ครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนครับในเรื่องของความพร้อมทางด้านเวชภัณฑ์หรือการ เตรียมในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการรับมือกับโควิดนี้ครับท่าน
ครับก็ เป็นเป็นคงเป็นทั้งทั้งทั้งประเทศนะฮะว่าต้องมีภาวะ มีความเตรียมพร้อมทางกระทรวงสาธารณสุขก็สั่งการมานะฮะทางโรงพยาบาลสุรินทร์นะฮะก็มีการเตรียมพร้อม ทุกเรื่องนะฮะทั้งเรื่องตั้งเพราะเราคาดแล้วต้องมีขาดแคลนนะฮะเราก็ได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะฮะทั้งด้าน หน้ากากอนามัยนะฮะแอลกอฮอล์เจลนะฮะยานะฮะแล้วก็พื้นที่ที่จะรับผู้ป่วยต่างๆนะครับนะฮะรวมทั้งชุดนะฮะที่จะปฏิบัติการเนี่ยเราเตรียมไม่หมดนะฮะ แต่อย่างที่ที่ที่กล่าวนะว่า หลังตอนหลังจากที่มี เหตุการณ์ที่ การ จำนวนผู้ป่วยเนี่ยสูงขึ้นอย่าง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 มากนะฮะทั้งประเทศเนี่ยนะฮะตอนนี้นะชุดต่างๆนะฮะชุดที่จะต้องสวมใส่นะฮะหน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์นี่ก็ค่อนข้างขาดแคลนนะครับเราก็พยายามที่จะ หามาเพิ่มนะครับรวมทั้ง ใช้เราต้องหานวัตกรรมในการใช้ที่อย่างประหยัดลงนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะว่ายังมีภาวะขาดแคลนนะครับของของอุปกรณ์ดังกล่าวนะฮะแต่ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สั่งการนะฮะให้มีนักธุรกิจนะครับที่จะรับบริจาคเงินนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือนะครับซึ่งผมก็ได้แจ้งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะครับว่าทางโรงพยาบาลสุรินทร์มีความต้องการอะไรที่ขาดแคลนนะครับซึ่ง คาดว่าจะคงจะแก้ไขได้นะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับรับน่าจะรับได้พอสมควร นะครับแต่ก็ต้องใช้ทุกอย่างอย่างอย่างที่มีเหตุผลและมีการประหยัดนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะแอลกอฮอล์เจลนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยล้างมือนะฮะดีกว่านะฮะใช้แอลกอฮอล์เจล นะถ้าใช้เยอะนะขาดแคลนแน่ๆไม่มีทางพอครับ